กลับมาช่วงที่สองของรายการลับคมธุรกิจมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า นะคะ ช่วงนี้ค่ะอย่างที่เรียนนะคะว่าเราจะมาพูดคุยในเรื่องของโมเดลการเกษตรยุคใหม่นะ ซึ่งทำตั้งแต่ต้นน้ำ สู่ปลายน้ำเลยทีเดียวสำหรับ เอส เอส เค สวนสระแก้วทำได้อย่างไรนะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณอรพินพิทักษากร ประธานวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตผักผลไม้พรีเมียมจังหวัดสระแก้ว และกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี โอ สวนสระแก้ว ตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วนะคะ ไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอรพินคะ
สวัสดีค่ะ ดรนงนาถ
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ฟังทุกท่าน
ด้วยความยินดีค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวชวนคุยกันเลยนะคะ อ่า ก่อนอื่นต้องทักทายหน่อยนะคะ ว่าสำหรับคุณน้อยหรือว่าคุณอรพินเนี่ยเมื่อก่อนนี่ โอ้โห ทำงานเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ อ้าว หลายคนเรียกนางฟ้านะคะ แล้ว แล้วทำไมถึงมาสนใจด้านการเกษตรคะ
อ๋อจริงๆแล้วชอบค่ะชอบเกษตรแล้วก็ ตอนที่มีลูกอะค่ะก็อยากจะให้ลูกเอ่อมีชีวิต จริงๆกับต้นไม้เพราะว่าน้อยเป็นคนต่างจังหวัดค่ะเป็นคนต่างจังหวัดแล้วก็อยากจะให้ลูกเนี่ย
ค่ะ
มีความสุขกับธรรมชาติอันนี้เป็นอย่างแรกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คำนึงว่าเมืองไทยเนี่ยเอ่อเหมาะสมที่จะทำเกษตรที่สุดเพราะว่ามีพื้นที่ที่เหมาะสมมีคุณสมบัติหลายๆอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเราทำงานเจอคนเยอะๆเนี่ยบางที พอเจอธรรมชาติแล้วเราเรารู้สึกดีมากๆค่ะแล้วก็เป็นการเตรียมตัวหลังจากที่เราเกษียณว่าเราจะมาทำตรงนี้เพราะนั้นเราก็เตรียมไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ อืม โอ้นี่เกษียณแล้วเหรอคะ
นานแล้วค่ะขอบคุณค่ะเกษียณนาน
เหมือน เหมือนจะยังไม่หกสิบนะคะ <laughs> นะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนั้น ตอนนั้นทำงานแอร์โฮสเตสสายการบินอะไรนะคะ
อยู่คาเทแปซิฟิกค่ะอยู่คาเทแปซิฟิกตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดสามจนถึงปีสองศูนย์เก้าก็ทั้งหมดยี่สิบห้าปีแล้วก็เกษียณมา
โอ้
ศูนย์เก้าเกษียณมาประมาณสิบปีแล้วค่ะสิบกว่าปี
โอ้โห
ห้าปี
เออ โอ้โห สุขภาพดีมากๆเลยนะ นี่เป็นตัวอย่างนะที่ได้ทำในสิ่งที่ที่ชอบแล้วก็อยู่กับธรรมชาตินะคะ
ขอบคุณ ใช่
อ่า แล้วก็เรียก เรียกว่า มาทำการเกษตรเพราะว่ารักลูกด้วยนะ <laughs> อยากให้ลูกได้อยู่
ใช่
ได้อยู่กับธรรมชาตินะ
ค่ะ แล้วก็ ค่ะก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีค่ะคือได้ทำในสิ่งที่รักค่ะแล้วก็
อืม
ตอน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 ทำงานเป็นแอร์ก็อยากเป็นแอร์ก็ได้เป็นแอร์ก็ได้ทำในสิ่งที่รักแล้วก็คิดว่าพอเรา เอ่อชอบธรรมชาติอะค่ะเราก็รักในสิ่งที่เราทำด้วยก็เลยรู้สึกโชคดีว่าได้ทั้งสองอย่างคือได้ทำทั้งในสิ่งที่เรารักอยากจะเป็นแล้วก็แล้วตอนนี้เรารักในสิ่งที่ทำอยู่อย่างมาก
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขที่สุด
สำคัญเลยสำคัญเลยต้องใจใจรักนะคะสำหรับการทำงานใช่ไหมคะ
ยิ่งทำยิ่งสนุกค่ะต้นไม้ไม่เคยเถียงเลยค่ะพูดอะไรก็เชื่อฟังตลอด
อ่า อันนี้ไม่ไม่
ไม่มีบ่นไม่มีว่า
ไม่เหมือนลูกค้าไม่เหมือนลูกค้านะคะก็ก็จริงๆจริงๆดูเหมือนว่าจะจะเป็นคนทำงานแบบอืมก็นะเป็นแอลเสก็เหมือนทำงานออฟฟิศอะไรแบบนี้ก็ก็ไม่น่าจะมีประสบการณ์ด้านการเกษตรมาก่อนใช่ไหมคะเริ่มต้นยังไงอะคะ
เริ่มต้นยังไงก็เริ่มต้นจากที่เราคิดอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่แล้วก็คิดว่าน้อยคิดว่าน้อยโชคดีนะคะคือเอ่อกัลยาณมิตรหรือว่าบุคลากรที่พอเราอยากทำเราก็เอ่อไปหาคนที่ทำเกี่ยวกับเกษตรนะคะ
อืม ค่ะ
เอ่อน้อยคิดว่าในวงการนี้นะคะที่อยากจะขอบคุณอาจารย์ทุกท่านในมหาลัยเกษตรที่ที่กรุณาเรานะคะคือเราไม่มีความรู้เนี่ยเราก็ไปหมั่นหาความรู้เอาต้นไม้เป็นโรคเราก็ไปหาผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยเกษตรเนี่ยคือเราต้องมีครูบาอาจารย์เนาะเพราะว่า
อืม
ทุกอย่างค่ะนี่ก็อยากจะขอบคุณบุคลากรทางด้านเกษตรทุกท่านนะคะโดยเฉพาะอาจารย์ที่มหาลัยเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คืออาจารย์ฉลองชัยแบบประเสริฐซึ่งเป็นปรมาจารย์ทางด้านทางด้านไม้ผลนะคะที่เชี่ยวชาญทางด้านมะละกอแล้วก็มะม่วง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเมตตาน้อยเป็นอย่างมากให้กำลังใจแล้วก็แล้วก็บอกเราว่าเราทำได้เพราะเราเราไม่มีองค์ความรู้เราไม่ได้จบมาเนาะมันก็ไม่มี
อืม ให้ ค่ะก็เหมือนว่าให้ให้ความรู้ให้ความมั่นใจนะคะ
ใช่แล้วก็แล้วก็เมตตาแล้วก็ให้ความรู้อะค่ะให้ความรู้แล้วก็ให้กำลังใจว่าเอ้ยทำได้เอ้ยทำได้เนี่ยค่ะมันก็เหมือนกับเป็น
อ่า ค่ะ ค่ะ
magic medicine เนาะช่วยเราเราก็อ่ะลองกันสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็สนุกกับสิ่งที่ทำอะค่ะไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ก็ไปหาคนที่รู้เนาะเราก็เเป็นน้ำไม่เต็มแก้วเนาะเป็นน้ำครึ่งแก้ว
อ่า ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ ก็เลยก็เลยโชคดีที่เจอคนพอเจอคนดีๆเนี่ยเราก็อยากจะทำต่อสานต่อในสิ่งที่ทำมีกำลังใจค่ะก็เลยสนุกไปกับสิ่งที่ทำไปด้วย
อืม อ่าก็เรียกว่ามีครูที่ดีนะคะที่คอยแนะนำนะคะแล้วก็ด้วยใจด้วยใจรักด้วยนะคะก็เลยทำให้มาสู่วันนี้นะซึ่งตอนนี้ที่ที่สวนสระแก้วของคุณอรพินก็ปลูกปลูกไม้ผลหลายอย่างใช่ไหมคะปลูกอะไรบ้างนะคะ
คือเอ่อเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นจากจากที่เราเริ่มแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นที่ดินที่ว่างเปล่าเลยทีนี้เราก็ดูว่าแถวแถวเนี้ยเขาปลูกที่ไหนกันแต่เนื่องจากว่าจังหวัดสระแก้วพูดถึงเมื่อสมัยสักสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว ชุมชนนั้นน่ะเขาก็ใช้พืชพืชไร่พืชไร่ก็คือ พืชเศรษฐกิจเช่นข้าวโพด มันสำปะหลังอะไรพวกนี้นะคะเนื่องจากว่า
ค่ะ
พื้นที่เขาน้ำมีจำกัด แต่ในใจของน้อยเองอยากจะทำสวนอยากจะทำไม้ผล
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราไปเห็นที่อื่นมาแล้วเราก็ สมัยก่อนคือการการไปต่างประเทศก็เป็นเป็นบางอย่างที่ที่ที่พิเศษเนาะ เราไปเห็นผลไม้ต่างประเทศนะคะอุ้ยของบ้านเราอร่อยกว่าอีกอะไรเงี้ยเนาะเราก็มีความคิดแบบนี้ก็ก็เลย
อืม อืม ค่ะ
ก็เลยอยากจะมาทำ
อ่าฮะ
อยากจะมาทำแต่ว่าเอ่อเพราะนั้นเราก็เริ่มต้นจากพื้นที่ว่างเปล่าแล้วก็ ใส่ไม้ผลของไทยอะค่ะที่สวนก็จะเป็นพื้นที่แปลงแรกก็จะเป็นสวนผลไม้ผสมเช่นลำไยมะม่วง
อืม
กระท้อนมะยงชิดนะคะ
อืมค่ะ
ทุกอย่างที่เป็นผลไม้เลยใส่หมด
<laughs> เหมือนเหมือนว่าอยาก
ผล ไม้ใส่หมดว่า
อยากปลูกอะไรก็ปลูกไปก่อนเลยใช่ไหมคะในช่วงแรกๆค่ะแล้วมาปลูกเรียกว่าเป็นนางเอกใช่ไหมทับทิมมะม่วงทับทิมทอง
อะไรดีใส่หมด อันนี้
ดูเหมือนจะเป็นนางเอกตอนนี้เลยอ่า
ค่ะคือหลังจากตรงนั้นแล้วเนี่ยค่ะพอพอทำไปเนี่ยก็เริ่มมองหาอะไรที่มันแตกต่าง
เออ
เพราะเราเชื่อในความแตกต่างแล้วก็
อ่าฮะ
เราก็เห็นว่าโอ้คือคือ เราน้อยเชื่อในเรื่องคุณภาพและก็ความแตกต่าง แล้วก็เริ่มจากที่ตัวเองชอบทานมะละกอก็เลยเริ่มเมื่อยี่สิบกว่าปีก็เริ่มจากมะละกอฮาวายก่อน
ออกมะละกอฮาวายก่อนโอเคค่ะค่ะ
คือ สาเหตุที่เป็นมะละกอฮาวายก็เพราะว่าเราชอบทานมะละกอตัวเองเป็นคนชอบทานมะละกอ
อืม ปลูกตามที่เราติดอะไรนะปลูกตามที่เรากินกินที่เราปลูก <laughs> นะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็ มะละกอของบ้านเราเนี่ยก็จะผลใหญ่นะแล้วก็ทานทีหนึ่งมันทานไม่หมดอ่ะไม่หมดผลเราก็ต้องเก็บเข้าตู้เย็นไว้
อืม ค่ะ
ก็เลยเห็นมะละกอฮาวายซึ่งเป็นมะละกอผลเล็กๆแล้วก็
อืม
คงจะเป็นคนขี้เกียจหรือเปล่านะคะ มะละกอฮาวายเขาไม่ต้องปอกค่ะก็คือว่าไม่ต้องไม่ต้องปอกเปลือกก็คือวิธีทานก็คือผลเล็กๆแล้วเราผ่าครึ่งผ่าครึ่งแล้วก็เอาเม็ดออกพอเม็ดออกเราก็ใช้ช้อนตักทานเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ โอเคทานได้เลยนะคะโอเคค่ะนั่นก็คือผลไม้ตัวแรกคือ
เป็นมะละกอของคนขี้เกียจ ตัวแรก
มะละกอใช่ไหมคะอ่า
ตัวแรก
มะละกอค่ะ
อันนั้นทำมา เมื่อก็ใช้แบรนด์ว่าสวนสระแก้ว ใช้แบรนด์ว่าสวนสระแก้วนั้นทำเมื่อ
อ่า ค่ะ
ยี่สิบ ปีที่แล้วละก็ยังทำมาจนถึงปัจจุบัน
อืมยังอยู่นะคะ
แต่แต่ณตอนนี้ค่ะณวันที่เราคุยกันนี่นะคะก็คือว่าเขาเขาเป็นโรคก็เลยต้องหยุดแปลงไปสักพักหนึ่งคือมะละกอเป็นไม้ที่ละเอียดอ่อน
อืม
ก็เป็นโรคก็ต้องหยุดแปลง
ค่ะ ทีนี้มามาที่มังเอกดีกว่ามะม่วงทับทิมทองซึ่งคนไทยก็อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นนะคะทำไมถึงสนใจ
ทีนี้ มะม่วง
มะม่วงทับทิมทองตัวนี้คะ
ค่ะเออมะม่วงทับทิมทองนี่ก็คือปลูกเมื่อปี ปีห้าเจ็ดค่ะห้าเจ็ดก็แปดปีที่แล้ว ค่ะแปดปีที่แล้วก็เนื่องจากว่ามีมีกัลยาณมิตรมีพันธมิตรเนาะเขาก็ก็คุยกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเออยูรู้ไหมเนี่ยมันมีมะม่วงพันหนึ่งอันนี้เราคุยกันว่าเราคุยกันเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่า
ค่ะ
เออตอนนี้เขาบลีดมะม่วงมาพันหนึ่งนะพันใหม่นะว่าดีนะคะพ่อเขาเนี่ยก็คือพ่อพันธุ์
อ่า
คือเป็นเป็นเป็นลูกผสมมาเป็นมะม่วงลูกครึ่งอันนี้ก็เล่าเล่าประวัติมะม่วง
เอา คุณคุณน้อยค่ะตอนนี้กำลังขึ้นบน
ทองนิดนึง
Facebook Live อยู่นะสำหรับผลมะม่วงทับทิมทองนะซึ่งก็
ก็คือ
อันนี้เรียกเรียกว่าสีม่วงหรือเปล่าคะม่วงแดงๆเนาะค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ ผิวที่เป็นสีแดงค่ะก็คือเอ่อต้นกำเนิดเขาเนี่ยก็คือเกิดจากการบลีดของมะม่วงสองพันนะคะพ่อเขาก็จะเป็นอเมริกันค่ะเป็นพันธุ์ลูกผสมระหว่างเออร์วินเออร์วินนี่ต้นกำเนิดเขาอยู่ที่ฟลอริดานะคะที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วก็ก็เอามาผสมกับพันธุ์จีนหวงของไต้หวันนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะเป็นลูกครึ่งนะคะ ลูกผสม ค่ะ
คือเขาก็ได้ส่วนดีของทั้งพ่อและแม่มาก็คือว่าส่วนดีของพ่อก็คือผิวสีแดงผิวสีแดงนี่เราก็รู้แล้วสีแดงเป็นเครื่องหมายของความโชคดีมันก็เป็นอะไรที่ที่ที่อะไรนะสดใสแล้วก็ไบรท์นะคะ
ค่ะ อืม อ่าค่ะค่ะ
ส่วนเขาก็มีกลิ่นหอมที่เป็นกลิ่นที่เป็นเป็นเป็นเอ่อ ยูนิคของเขานะคะ
อืมมีค่ะ
ส่วน ส่วน แม่เขาเนี่ยชื่อว่าพันธุ์จีนหวง เป็นพันธุ์ของไต้หวัน
อืม
ค่ะจุดเด่นของพันธุ์จีนหวงก็คือเนื้อจะแน่นนะ
ค่ะ
เนื้อจะแน่นไม่เละ
ค่ะ
ไม่เละแล้วก็ผิว
ไม่เละ
เนื้อในเนี่ยเมื่อสุกแล้วเขาก็จะมีสีเหลือง สีเหลืองเข้ม
อื ม ค่ะ
แล้วก็รสชาติก็จะหวานแบบ หวานแบบชื่นใจอ่ะไม่ได้หวานเลี่ยนนะหวานแบบ
อ๋อไม่ไม่หวานมากเกินไปหวานชื่นใจนะค่ะ
สดชื่น
<laughs> หวานสดชื่น โอเค
เราปลูกอะไรเราได้ของเราอร่อย
ก็คือว่าเขาจะไม่มีเนื้อไม่มีเสี้ยนใช่ไหมคะไม่ไม่มีเสี้ยน
ไม่มีเสี้ยนค่ะเนื้อแน่นแล้วก็ไม่มีเสี้ยน
ค่ะ
คือ
อ่าฮะ
เขาก็ได้ส่วนดีของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มานะคะ
ค่ะค่ะ
ประกอบกับเมืองไทยเนี่ยที่ที่จังหวัดที่น้อยอยู่นะคะก็คือเป็นจังหวัดที่
สระแก้วค่ะ
ค่ะก็ เรียกว่าเหมาะที่จะทำมะม่วงเพราะว่ามะม่วงเนี่ยเป็นผลไม้ที่ไม่ต้องใช้น้ำมากมายเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ค่อนข้างที่จะทนต่ออากาศแล้งพื้นที่ของเราเนี่ยจะมีข้อจำกัดในเรื่องน้ำค่ะ
ค่ะ เอาเป็นว่าเหมาะเหมาะกับการปลูกมะม่วงพันธุ์นี้ด้วยนะคะพันธุ์ทับทิมทองซึ่งบ้านเราอาจจะอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เวลไม่ได้เป็นที่รู้จักมากสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่นี่คือผลิตและส่งออกเหรอคะ
ส่งออกค่ะคือ ส่งออกเป็น น่าจะเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของที่สวนนะคะส่ง
ค่ะ อ๋อส่งส่งออกไปที่ไหนบ้างคะ
ออกที่เอเชียเนี่ยค่ะ ส่งออกไปฮ่องกงค่ะแล้วก็มีไปตะวันออกกลางบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
เออค่ะ
ตะวันออกกลางแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ฮ่องกงแล้วก็
อืม
เป็นแถบตะวันออกกลางส่วนในประเทศนี่ก็จะมีลูกค้าที่เขาเอ่อลูกค้าที่เคยทานเคยทานแล้วก็อ้าวเดี๋ยวปีหนึ่งเขาก็รอทานครั้งหนึ่ง
อ๋อคือ
ก็เป็นลูกค้าประจำ
ออกผลผลผลิตได้ปีละหนึ่งครั้งนะคะ
ปีละหนึ่งครั้งค่ะ
ก็คือช่วง
ตอนนี้
ช่วงนี้ใช่ไหมคะช่วงเดือนพฤษภานี้นะคะเป็นต้นไปถึงอาจจะประมาณสักสองสามเดือนหรือเปล่าคะ เขาอยู่ประ
เอ่อ ระยะเวลาน่าจะประมาณเดือนครึ่ง
มาณ เดือนครึ่งเองเหรอคะอ๋อค่ะ
เดือนครึ่ง
อ๋อค่ะค่ะเอองั้นก็คือเน้นเน้นปลูกแล้วก็นี่แหละจากต้นน้ำแล้วก็สู่ปลายน้ำไปถึงทางคุณน้อยทำเองหมดเลยตั้งแต่ ปลูกมานะคะทำ marketing จำหน่ายในประเทศส่งออกทำเองหมดเลยนะคะ
ก็ ประมาณนั้นค่ะแต่จริงๆแล้ว คือคือดรแอดพูดเหมือนกับว่าใหญ่โตมโหฬารแต่จริงๆแล้วไม่ได้ใหญ่มาก คือไม่ได้เป็นอะไรที่ใหญ่นะคะคือเหมือนกับ ในลักษณะ homemade มากกว่า ค่ะมันไม่เป็น
เออ
product ที่เป็น mass แบบทำเยอะๆเป็นตู้ตู้คอนเทนเนอร์ก็ไม่ใช่นะคะใครก็ทำที่สวนแล้วก็
อืม
สุ่มทีนึงก็สามร้อยกล่องห้าร้อยกล่องอะไรประมาณนี้ค่ะคล้ายๆกับเป็น
อืม
เป็นเป็นเหมือนกับ
เป็นของเป็นของพรีเมียมเลยใช่ไหมคะคือ ผลสวย
พยายาม
ใช่ไหมคะอืม
พยายามให้เป็นพรีเมียมค่ะพยายามให้เป็นพรีเมียมเพราะว่าเราเชื่อว่า เมืองไทยเอ่อพื้นดินดีปลูกของต้องได้ของดีเราก็ต้องทำให้เป็นให้เขาเห็นด้วยว่าของดี นะคะก็ต้องทำให้เป็นพรีเมียมให้เขาเห็น
อืม
ก็คือจะให้เขา สดเหมือนกับอยู่ที่ต้นนะคะให้เขาดูให้เห็นว่าที่ต้นเนี่ยทานจากที่ต้นรสชาติออกมาควรจะเป็นยังไงเนี่ยมันควรจะได้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ่ะ
ถ้าทำอย่างนี้แล้วจริงๆแล้วมันทำเยอะๆมันก็จะจะจะลำบากนิดนึงใน
อื
ในความสามารถของเราที่จะทำได้นะคะเราก็เลือก
ม ก็คือเราเราเราไม่ทำเยอะไม่เป็น mass product แต่ว่าเป็นของที่เป็นพรีเมียม อ่ะก็จะได้ราคาดีถูกไหมคะ
ก็งานมันก็หนักนะคะ
อืม
<laughs> งานหนักขึ้นก็ก็ต้องขอว่าต้องให้ค่าดูแลเรามากขึ้นนิดนึงค่ะเพราะเราดูแลอย่างดี
ค่ะ
ค่ะ
ประคบประหงมกันน่าดูเลยนะเพราะว่าดูจากภาพนี้โอ้โหดูแบบสวยงามมากๆเลยนะคะใน
อืม
Facebook Live มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า เรากำลังขึ้นภาพมะม่วงทับทิมทองนะสวยงามมากๆเลยที่ส่งไปฮ่องกงบอกว่าสีแดงนี่คนจีนน่าจะชอบด้วยเนาะเพราะเป็นสี ที่เป็นมงคลกับเขานะคะ
ชอบมากค่ะ
น่าจะมีส่วนด้วยใช่ไหมคะนี้ มีส่วนมีส่วนไหมคะเรื่องสีของเขาที่ส่งไปฮ่องกงจีนคนจีนอาจจะชอบ
ค่ะ อ๋อ สีมันก็จะแบบดึงดูดนะคะสีเขาก็จะดึงดูดค่ะใช่ก็ลูกค้าก็ชอบนะคะเพราะว่าที่ที่กล้าพูดว่าลูกค้าชอบนี่ก็คือว่าออเดอร์ก็จะเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะก็เลยก็เลยพูดได้ว่าลูกค้าเดิมก็คงจะจะชอบแล้วก็รอทานแล้วก็ลูกค้าใหม่ก็จะมาซื้อ
ใช่ไหมคะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเผื่อเผื่อเป็นวิทยาทานกับชาวสวนท่านอื่นๆที่เดี๋ยวนี้บางทีบางทีคนคนเมืองก็อยากจะไปเป็นชาวสวนกันเยอะขึ้นเนาะเหมือนอยากจะแบบใช้ชีวิตกับธรรมชาติเนี่ย เมื่อเมื่อผลิตแล้วเนี่ยคือการที่จะ export เนี่ยการส่งออกเนี่ยค่ะมันยากไหมคะกระบวนการต่างๆวิธีการต่างๆหรือว่าทำยังไงอะถึงได้บุกตลาดต่างประเทศได้ค่ะ
คือในส่วนในในส่วนของน้อยเองอะค่ะ เวลาเราทำเนี่ยแน่นอนเราทำต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นเป็นเอ่อ unit เล็กๆอยู่ในอยู่ในสวนเนาะก็จะเป็น unit ต้นน้ำอะไรเงี้ยถ้าสำหรับในส่วนของน้อยเองเนี่ย คือ สิ่งที่เราทำมาตลอดก็คือว่าวันไหนเราสวมหมวกไปไหนเนี่ยเราก็โฟกัส ตรงนั้น นะคะเราก็โฟกัสตรงจุดนั้นเช่นถ้าวันนี้เราอยู่ที่สวนแล้วเราเป็นเกษตรกร ปลูกต้นไม้
ค่ะ
เราทำมะม่วง ช่วงนี้มะม่วงออกดอกเนี่ยเราก็ต้อง เดินดูค่ะต้องดูแล้วก็ต้องทำ
อืม อืม
เอ่อดอกออกแล้วก็มีผลเราก็ต้องเดินแล้วเราก็ต้องแต่งช่อ เราต้องสวมหมวกเป็นเกษตรกรโฟกัสอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าวันนี้เราเราทำหน้าที่อยู่ปลายน้ำเนี่ยเราก็จะทำเล่นบทเป็น
อ่าฮะ
เป็น ผู้รับประทานนะคะว่าเออถ้าเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราอยากจะได้อะไร แล้วน้อยก็จะมาบอกเด็กพนักงานหรือว่าคนสวนของเราว่าตอนนี้คุณน้อยเป็นตัวแทนของ
อืม
คนกินนะ
ผู้บริโภคใช่ไหมคะค่ะอ่าค่ะ
คนกินอ่ะเขาไม่อยากจะรู้หรอกว่าของมันเสียเป็นจุดเพราะอะไรแต่คนกินเขาอยากแค่เอาตังมาให้เธอแล้วเธอเอาของดีมาให้ฉันจบเพราะฉะนั้นเงื่อนไขไม่ต้องเยอะ
เออ ค่ะ
ทำของดีมาให้คนกินจบคือเราก็จะสวมบทเป็นผู้บริโภคทำตัวแทนผู้บริโภคแต่ถ้าเราเป็นกลางน้ำเนี่ยเราก็คิดเอ๊ะตอนนี้ตลาดไปถึงไหนแล้ว
อ่าฮะ อืม อืม
ของที่เราจะแปรรูปเนี่ย positioning เราเราต้องการให้ ให้เจอกับลูกค้ากลุ่มไหนอะไรเงี้ยค่ะถ้าวันไหนเราสวมหมวกไปไหนเราก็โฟกัสกับสิ่งที่เราทำวัน
ค่ะ อืมเหมือนว่าต้องเข้าใจบทบาทของในแต่ละช่วงนะคะช่วง ที่ปลูกก็คือสวมบทบาทเป็นเกษตรกรที่แบบ
อืม
เอาใจใส่ดูแลนะคะประคบประหงมต้นมะม่วงผลมะม่วงของฉันเนี่ยให้ดีที่สุดก็เลยจะได้ของพรีเมียมไม่งั้นก็คืออาจจะโดนแมลงกัดกินไป
อืม ใช่
<laughs> ไม่ไม่ถึงไม่ถึงคนกินแมลงกินไปก่อน <laughs> นะคะ
เดินเดินดูต้นมะม่วงก็ต้องไปลูบเขาแล้วขอบคุณนะลูกแบบว่า
อืม เอ๊ะอันเนี้ยมีหลายคนบอกว่าต้นไม้เขาก็ต้องการความรักใช่ไหมคะ
อายุ จริงๆ
โอ้
จริงๆค่ะจริงๆพอพอน้อยก็เดินนะคะสมัยก่อนนี่เราก็ไม่แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยพอเดินแล้วขอบคุณนะลูกอายุแค่ขวบเองก็ทำเงินให้ยายได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ เหมือนเลี้ยงลูกเหมือนเลี้ยงลูกเลยนะคะเออ เออ เออค่ะก็รู้สึก
เราอายุแปดขวบเลยยังหาเงินไม่ได้เนาะต้นไม้เราปลูกมาแปดปีเขาให้ผลผลิตเราแล้วก็ต้องขอบคุณเขานะ
ค่ะ
แต่เขาอย่างดี
ค่ะค่ะ ซึ่งซึ่งการการทำ export หรือว่าการส่งออกเนี่ยค่ะต้องผ่านต้องแบบได้รับคำแนะนำอะไรจากหน่วยงานรัฐกระทรวงพาณิชย์หรือนู่นนี่ไหมคะหรือว่าคือ คือทำเองหมดเลย
ค่ะ ค่ะเออจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องในช่วงสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นอะไรที่การสื่อสารออนไลน์มันมีน้อยเนี่ยต้องไปติดต่อที่กระทรวงต้องพยายามมากค่ะแต่ว่าถ้าคนใหม่ๆก็ก็อย่าท้อถอยนะคะยิ่งเดี๋ยวนี้มันมีเอ่อโซเชียลอะไรเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะออนไลน์แต่สมัยก่อนเนี่ยเราต้องไปที่กระทรวงพาณิชย์เลยนะคะ
ค่ะ อืม
บอกเขาเลยว่าเออเราอยากจะเป็นผู้ส่งออกต้องทำยังไงบ้างก็ต้องศึกษาหาข้อมูลตลอด แล้วก็
อืม
อืมต้องสมัครเป็นสมาชิกผู้ส่งออกอะไรเงี้ยไว้ก่อนเลย
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ ในส่วนของการตลาดก็คือว่า จริงๆเราก็ลุยเนาะเราก็
ค่ะ
พยายามเนาะถามเพื่อนบ้างหรือไม่ก็ติดต่อเองค่ะติดต่อเองเลย
อ่า
แต่น้อยก็มีข้อได้เปรียบอยู่นิดนึงตรงว่า
อ๋อ เพราะว่าเป็นแอร์โฮสเตสจะไปเดินทางไปทาง
คือ
ฮ่องกงอะไรก็ไปมาหมดแล้วนะคะค่ะ
ก็ก็คือได้เปรียบเรื่องภาษานิดนึงที่ว่า
อืม อ๋อภาษาอังกฤษได้ดี
พอจะสื่อสาร
อืม
ภาษาได้อันอันนี้ก็พูดได้เลยว่าเป็นข้อได้เปรียบภาษาสำคัญ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ก็คือว่ามันมันทำให้เรา ได้มีโอกาสแต่จริงๆแล้วในที่สุดแล้วความยั่งยืนก็คือว่า ตัวสินค้าต้องขายตัวเองค่ะ คุณภาพเท่านั้นที่จะทำให้ยั่งยืนได้
อืม
ไม่งั้นแล้วเนี่ย
โอเค
ลองได้ครั้งเดียวลองได้ครั้งเดียวแล้วก็เอ่อจบถ้าคุณภาพ
อืม จบไปไม่มีซื้อซ้ำแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคุณภาพต้องมาก่อนค่ะ
อืม อือหืออืม
คุณภาพต้องมาก่อน
ค่ะสำคัญนะคะ
คุณภาพ
อืมเพราะฉะนั้นก็เลยเป็น
สำคัญที่สุด
นำมาสู่สินค้าพรีเมียมที่ว่าเพราะว่าก็คือเน้นที่คุณภาพนะ
คุณภาพ
รสชาติต้องอร่อยผิวพรรณต้องสวยงามอะไรต่างๆนะอยากให้สรุปฝากถึงเกษตรกร หรือว่าเพื่อนๆที่อยากจะมาทำการเกษตรสักนิดนึงค่ะในท้ายรายการค่ะ
ค่ะก็ เมืองไทยเหมาะสมแล้วก็ เหมาะสมที่จะทำเกษตรมาก
อือหือ
ทำเกษตรอย่างนี้ ไม่ต้องทำเยอะ เอ่อแต่ว่าต้องทำของที่มีคุณภาพ เมืองไทยขายตัวเองได้เพราะผลไม้จากเมืองไทยเนี่ย ทั่วโลกเขายอมรับว่ามาจาก
รู้จักอยู่
ไทยเนี่ยอ่า
ว่าเรามีชื่อเสียงของว่าของดีใช่ไหมคะอืม
อย่างน้อยเนี่ยคะแนนได้ห้าเต็มสิบไปแล้วถ้าบอกว่ามาจากไทย แต่ว่าตัวรสชาติหรือว่าตัวคุณภาพก็จะเป็นตัวที่ทำให้ยั่งยืนต่อไป
อ๋อ
ก็ต้องหมั่น หมั่นศึกษาหาความรู้เนาะเป็นเกษตรกรต้องต้องทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วอะค่ะ
อือหือ ค่ะ
ต้องทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยก็ต้องยอมรับแล้วก็เอามาผสมผสานกับเทคโนโลยีเก่าๆแต่วัตถุดิบเนี่ยเรามีความพร้อมอยู่แล้วเรามีดินที่ดีมีน้ำที่ดีเนี่ย
อืม
ถ้าเรามีคนที่มีคุณภาพแล้วก็มีใจรักจริงๆเนี่ยน้อยว่าถึงฝั่งแน่นอนค่ะเลี้ยงตัวได้
ค่ะ อ่ะถ้าจะเข้าไปดูข้อมูลนะสำหรับแบรนด์ เอส เอส เค สวนสระแก้วเข้าไปดูที่ Facebook ได้ใช่ไหมคะชื่อชื่อเพจคะ
ได้ค่ะ ถ้า ไลน์ก็จะเป็น Official ไลน์ นะคะเป็น
อ๋อมี
ไลน์ แอดค่ะ เอส เอส เค Fruit ค่ะ
ฟู้ดเหรอคะ เอส เอส เค เอส เค อ๋อค่ะ
Fruit ที่แปลว่าผลไม้ค่ะ F R U I
อ๋อฟรุตอ๋อค่ะค่ะผลไม้โอเคค่ะ เอส เอส เค Fruit ที่แปลว่าผลไม้นะคะแล้วก็ใน Facebook ล่ะคะ
Facebook เป็นสวนสระแก้วค่ะภาษาไทย
สวนสระแก้วอืมค่ะเผื่อว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะเข้าไปติดตามดูข้อมูลต่างๆ
เชิญนะคะ
หรือว่าถ้าจะสั่งซื้อเนี่ยก็ซื้อทางทาง Facebook ได้
ทางนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ
ออเดอร์ไป ไหมคะ
ได้ค่ะก็จะมี
อืม น่าสน
ถึง ประมาณกลางมิถุนายนนะคะ กลางมิถุนาค่ะผลผลิตจะออก จะตอนนี้ผลผลิตเริ่มเริ่มออกใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีไปกลางมิถุนาค่ะ หมด
อืม อ่ะโอเคค่ะ
กลางมิถุนา
เดี๋ยวจะเข้าไปชมในในใน Facebook Fanpage นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ คุณน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณดร.นงนาถมากค่ะขอบคุณผู้ฟังทุกคน
ด้วยความยินดีค่ะ ด้วยความยินดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เราคุยเรื่องโมเดลการเกษตรยุคใหม่ จากต้นน้ำสู่ปลายน้ำ เอส เอส เค สวนสระแก้วทำได้อย่างไร คุยกับคุณอรพินพิทักษากรนะ ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการ ซี อี โอ สวนสระแก้ว แต่วันนี้เวลาหมดแล้ว โอ้โห เลยไปหนึ่งนาทีแล้ว เดี๋ยวต้องลาไปพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ